สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่พี่น้องแฟนมวยทุกท่านเลยนะครับ ปีใหม่นี้ก็ขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเลยนะครับ สิ่งไหนที่ไม่ดีนะครับก็ขอให้มลายหายไปกับปี 64 ปีที่ผ่านมานะครับ ปีใหม่นี้ก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตของพี่น้องแฟนมวยทุกท่านเลยนะครับ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังทุกประการเลยนะครับเฮงๆรวยๆทุกท่านครับพี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับ สวัสดีปีใหม่ปี 65 ครับ วันนี้นะครับมุมสังเวียนก็จะมาเกาะติดตาชั่งนะครับบวกกระแสเรศในมวยช่อง3นะครับศึกจ้าวมวยไทยนะครับขึ้นชกกันในวันเสาร์นะครับที่1มกราคม2565นะครับเวลา 12:20 น.โดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรศนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีแก่กันด้วยนะครับ ข้อมวยห้ามพลาดนะครับแอดมวยดังมีครบทุกกีฬาเชียร์มันทุกสังเวียนสนใจก็แอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลได้ที่ @muaydung ต้องมีแอดนำหน้าก่อนนะครับ @muaydung และถ้าบอกว่ามาจากมุมสังเวียนนะครับก็จะได้รับโบนัสสูงสุด 100% เลยนะครับอย่าลืมนะครับแอดมวยดัง เราจะมาเริ่มการเกาะติดตาชั่งกันเลยนะครับโดยที่มวยช่อง3นะครับศึกจ้าวมวยไทยนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง3นะครับขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่1มกราคม2565เวลา 12:20 น.โดยประมาณนะครับวันนี้ผลงานการประกบคู่มวยนะครับเป็นหน้าที่ของโปรโมเตอร์สนามมวยอ้อมน้อยนะครับประกบไว้ก็ถือว่าค่อนข้างน่าติดตามนะครับแต่ว่ายังไม่มีมวยรอบให้ลุ้นกันนะครับสัปดาห์นี้ มาเริ่มกันที่คู่ที่1ก่อนนะครับคู่ที่1ฝ่ายแดงก็คือเพชรนำชัยนอธนานัทนะครับหรือว่าศรีพนมยิมส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับพายพยัคฆ์เอนนี่มวยไทยนะครับหรือว่าสอตุมานินพิกัด116ปอนด์นะครับ เมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงเพชรนำชัยนี่มา116ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินพายพยัคฆ์ก็มา 116.2 ลดไป 0.2 นะครับคู่นี้ก็ถือว่าเนื้อตัวมาดีมาสวยด้วยกันทั้งคู่นะครับน้ำหนักก็มาดีทั้งคู่นะครับแต่ว่าความสูงความยาวนะครับดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับพายพยัคฆ์นะครับดูว่าได้เปรียบเรื่อง ส่วนสูงสรีระนะครับได้เปรียบเรื่องส่วนสูงสรีระได้ลอยกว่าได้สูงกว่านะครับค่อนข้างเห็นเลยนะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรนำชัยนี่ก็เป็นนักชกจากสุราษฎร์นะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ศรีพนมยิมนะครับโดยมีทางด้านคุณนิกุลบัวทองครับเป็นคนดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับมีเสี่ยเนธนานัทจุนเดินนะครับให้การสนับสนุนอาชีพก่อนชกนะครับเป็นมวยขวานะครับครบเครื่องเลยเตะขวาต่อยขวาแรงนะครับวงใน ของรัดมัดตีรุนแรงนะครับศอกสวนอันตรายนะครับชื่อมวยดีนะครับเก๋ากระดูกดีชกก่อนชกมาก่อนนะครับชกมวยมาก่อนชกมานานนะครับแต่ว่าถือว่าฟอร์มก็ยังไม่โดดเด่นยังมีสะดุดอยู่นะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินพายพยัคฆ์นะครับเป็นนักชกจากนครศรีธรรมราชนะครับมาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเอนนี่มวยไทยเกียรติกำธรนะครับโดยมีทางด้านสารวัตรแกะนะครับพันตำรวจตรีธีรวัฒน์ชูกรนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะร่วมกับเสือปิงเอนนี่มวยไทยนะครับพายพยัคฆ์นี่เป็นมวยซ้ายนะครับเป็นมวยเข่าอาชีพเลยสูงยาวเข่าแหลมไล่แขนขวางหน้าค้ำแทงดันแทงศอกสวนอันตรายนะครับเป็นมวยรูปร่างดีนะครับชกกับใครนี่จะไม่ค่อยจะเสียเปรียบเรื่องสรีระเรื่องส่วนสูงสักเท่าไหร่นะครับเป็นมวยรูปร่างดีเลยนะครับฟอร์มทั้งคู่นี่ก็ถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบไม่แตกต่างกันนะครับเรทหลังจากชั่งเสร็จนะครับเปิดมาอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับพายพยัคฆ์เป็นต่ออยู่ในราคา5-3นะครับเรทเปิดหลังจากชั่งนะครับฝ่ายน้ำเงินเป็นต่ออยู่ในราคา5-3นะครับเนื่องจากว่าวันนี้ดูว่าได้เปรียบเรื่องสรีระเรื่องส่วนสูงได้ลอยกว่าได้สูงกว่านะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับได้เปรียบเรื่องการฟิตซ้อมการเตรียมตัวด้วยนะครับเพราะว่าเดิมทีนี่พายพยัคฆ์จะชกกับเพชรเปาวริศนะครับแต่ว่าทางด้านเพชรเปาวริศถอนไปนะครับ โปรโมเตอร์ผู้ประกบคู่มวยจึงไปดึงเอาทางด้านเพชรนำชัยมาเสียบแทนนะครับแต่ก็ซ้อมรอรายการอยู่ตลอดนะครับแล้วก็รู้ตัวเป็นอาทิตย์เหมือนกันนะครับฉะนั้นการฟิตซ้อมก็เกือบ 100% เหมือนกันนะครับแต่ก็ดูว่าการฟิตซ้อมก็ยังเป็นรองตัวยืนอย่างพายพยัคฆ์เอนนี่มวยไทยอยู่ดีนะครับแล้ววันนี้ดูได้ลอยกว่าได้สูงกว่าด้วยเรทหลังจากชั่งเสร็จนะครับเปิด 5-3 นะครับอยู่ที่พายพยัคฆ์นะครับวันนี้ก็ชอบแล้วก็มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับพายพยัคฆ์เอนนี่มวยไทย ส่วนคู่ที่2นะครับฝ่ายแดงนะครับปฏักหินซินบีมวยไทยนะครับหรือว่าพยัคฆ์42ววิวัฒนานนท์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสตังทองช5พยัคฆ์นะครับหรือว่าเพชรหนองบัวพิกัด112ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับฝ่ายแดงปฏักหินนี่มา 112.4 ลดไป 0.4 นะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับสตังทองนี่มา112ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับคู่นี้เนื้อตัวมาสวยทั้งคู่นะครับแต่ว่าความสูงความยาวนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับสตังทองดูว่าได้เปรียบเรื่องสรีระได้เปรียบเรื่องส่วนสูงนะครับได้ลอยกว่าได้สูงกว่านะครับเดิมทีคู่นี้จะชกเป็นคู่ที่4นะครับแต่ว่ามีการสลับปรับเปลี่ยนคู่นะครับดึงไปชกเป็นคู่ที่2แทนนะครับ ทางด้านฝ่ายแดงประตักหินนี่เป็นนักชกจากจังหวัดสงขลานะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยซินบีมวยไทยนะครับโดยมีนายหัวสิงห์นะครับต่อประตักสอจุลเสนนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะเป็นมวยขวานะครับครบเครื่องเลยหนักแรงนะครับเตะขาต่อยหมัดเจาะยางขว้างกระจกนะครับปัดหนักศอกแรงนะครับต้นนี้ถือว่าอันตรายเลยนะครับวงในไล่แขนคอรัดมัดตีรุนแรงนะครับกระดูกดีนะครับชกมานานเลยนะครับปะทะกระเบยใหญ่มาเยอะกว่าเลยนะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับสตังทองนี่เป็นนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ช5พยัคฆ์จังหวัดปทุมธานีนะครับโดยมีเสยชัยสุโขทัยนะครับพัชรินทร์มีจันทร์เป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับแชมป์108ปอนด์ประเทศไทยสดๆร้อนๆเลยนะครับฟอร์มสดฟอร์มอาจจะยังดูมีสะดุดอยู่นะครับแต่ว่า ช่วงที่ชิงแชมป์ว่าง108ปอนด์นี้ถือว่าโชว์ฟอร์มสวยเลยนะครับคว้าแชมป์มาคาดเอวได้สำเร็จนะครับเป็นมวยรูปร่างดีสูงยาวเข่าในเหนียวนะครับไล่แขนคล้องรัดมัดตีรุนแรงนะครับ แล้วก็บู๊ดุดันนะครับศอกสวนอันตรายเป็นมวยเข่าทรงแข็งแรงนะครับแล้วก็ชกกับใครก็ไม่ค่อยเสียเปรียบเรื่องรูปร่างนะครับเพราะว่าเป็นมวยรูปร่างดีนะครับวันนี้ก็ดูว่าได้ลอยกว่าได้สูงกว่าด้วยนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเนื้อตัวมาสวยทั้งคู่เลยน้ำหนักก็มาสวยทั้งคู่นะครับแต่ว่าสรีระส่วนสูงนี่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินสตางค์ทองดูว่าจะได้เปรียบนะครับได้ลอยกว่าได้สูงกว่านะครับแต่ว่าชื่อมวยนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับประตักหินนี่ชกมาก่อนปะทะกระเบยใหญ่มาเล็กมาเยอะกว่านะครับแต่ว่าวันนี้ดูเล็กกว่าสั้นกว่านิดๆเท่านั้นเองนะครับคู่นี้นะครับหลังจากชั่งเสร็จนะครับเลทนี่เปิดมาคู่ขี้สูสีเลยนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับประตักหินเป็นต่ออยู่ในราคา10-9นะครับเพราะว่าเป็นนักมวยตัวยืนนะครับเพราะเดิมทีนี้สตังทองนี่ก็จะมาเข้าเสียบแทนทางด้านจอมโหดนะครับแล้วก็มีการสลับปรับเปลี่ยนคู่มวยกันนิดหน่อยนะครับก็ดูว่าทางด้านสตังทองอาจจะเสียเปรียบเรื่องการเตรียมตัวนะครับแต่ว่าวันนี้ดูได้ใหญ่นะครับแต่สตังทองก็ซ้อมรอรายการตลอดนะครับแล้วก็รู้ตัวเป็นอาทิตย์เหมือนกันนะครับก็การฟิตซ้อมก็เกือบ 100% เหมือนกันนะครับแต่ว่าอาจจะดูเป็นรองนักมวยตัวยืนอย่างประตักหินอยู่นิดๆเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งเปรียบเทียบที่เวทนะครับทางด้านประตักหินนี่เคยขึ้นไปชิงแชมป์112 ปอนด์กับทางด้านลมโชยมาแล้วนะครับแต่ก็ผิดหวังนะครับแพ้คะแนนไปก็เลยไม่ได้แชมป์นะครับแต่ว่าถ้าหน้าสตังทองฝ่ายน้ำเงินนี่ ชิงแชมป์108 ปอนด์ประเทศไทยแล้วก็ได้คว้าแชมป์ได้สำเร็จนะครับซึ่งเปรียบเทียบที่เวทพิกัดแล้วนะครับทางด้านประตักหินดูว่าเวทพิกัดใหญ่กว่านะครับเพราะว่าวันนี้ชก112 ปอนด์ดูว่าเวทพิกัด112 ปอนด์นี่ทางด้านฝ่ายแดงเป็นน้ำหนักธรรมชาติมากกว่านะครับแล้วก็เป็นนักมวยตัวยืนด้วยนะครับแต่อาจจะเสียเปรียบช่วงเสียเปรียบรูปร่างนิดๆเท่านั้นเองนะครับเรทเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับประตักหินซินบีมวยไทยนะครับเป็นต่ออยู่ในราคา10-9นะครับวันนี้ก็ชอบแล้วก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับประตักหินซินบีมวยไทยนะครับได้เปรียบเรื่องการเตรียมตัวแล้วก็ได้เปรียบเวทพิกัดนะครับแต่อาจจะสั้นกว่านิดหน่อยนะครับแต่ว่าวันนี้ก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับประตักหินซินบีมวยไทยนะครับเรทล่าสุดนี้หลังจากชั่งเสร็จนะครับเป็นต่ออยู่ในราคา10-9อยู่ที่ฝ่ายแดงประตักหินนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงประตักหินซินบีมวยไทย ส่วนคู่ที่3นะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือยอดทองไทยสอสมหมายนะครับหรือว่าปอเตลกุลส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรพงันนะครับมรัตนบัณฑิตหรือว่าเพชรดำเพชร40,000นะครับพิกัด132ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับฝ่ายแดงยอดทองไทยนี่มา 132.8 ลด .8 นะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรพงันนี่มา132ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับคู่นี้ความสูงความยาวนี่ใกล้เคียงกันนะครับปาดหัวตัวเท่านะครับแต่ว่าทางด้านฝ่ายแดงอาจจะเหลื่อมนิดๆเท่านั้นเองนะครับไม่มากนะครับเนื้อตัวนี้ก็มาดีมาสวยทั้งคู่นะครับทางด้านฝ่ายแดงยอดทองไทยนี่เป็นนักชกจากจังหวัดพัทลุงนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ส.สมหมายนะครับมีเสียสมหมายสกุลเมตตานะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมดีนะครับ2แข้ง2กาดเลยนะครับ กาดซ้ายออกได้กาดขวาออกดีนะครับคู่ต่อสู้จับทางได้ก็จะสลับสับเปลี่ยนกาดทันทีนะครับฝีมือหลักเหลี่ยมเชิงชกฉลาดนะครับอาวุธเร็วนะครับชกยากจุกจิกนะครับดักเตะดักแทงนะครับอาวุธเร็วนะครับวงในไล่แขนขวางค้ำแทงดันแทงศอกส่วนอันตรายเป็นมวยประเภทเก๋ากระดูกดีชกมานานนะครับชื่อเสียงการผ่านมวยนี่ก็ไม่ธรรมดาเลยนะครับแต่ว่าไฟสุดท้ายที่ชกไว้คือเดือนธันวาคมปี 63 นะครับอาจจะเรือเวทีไป1ปีเศษๆนิดๆนะครับแต่ว่าไฟสุดท้ายก็คว้าแชมป์130 ปอนด์เวทีราชดำเนินด้วยนะครับแต่ว่าหายไป1ปีเศษๆเลยนะครับชื่อเสียงการผ่านมวยนี่ดูดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับปะทะกระเบยใหญ่มาเยอะกว่านะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรพะงันนี่เป็นนักชกจากนครศรีธรรมราชนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยทีเด็ด 99 นะครับอยู่ในความดูแลของเฮียตีสะพานควายนะครับสรศักดิ์แซ่ตั้งนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยขวานะครับเข่าเปิดเกมสาดแข้งแทงเข่ายัดไส้แรงนะครับศอกสวนอันตรายเลยนะครับหนุ่มสดห้าวนะครับแต่ฟอร์มนี้ก็ถือว่า สะดุด ฟอร์มถือว่าเป็นรองทางด้านฝ่ายแดงนะครับฟอร์มฝ่ายแดงดูได้เปรียบนะครับฝ่ายแดงดูฟอร์มดูดีกว่านะครับแต่อาจจะเรือเวทีไปค่อนข้างนานนะครับ1ปีเศษๆเลยนะครับวันนี้เนื้อตัวมาสวยนะครับเนื้อตัวมาสวยเรทนะครับหลังจากชั่งเสร็จนี่เปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับยอดทองไทยนะครับเป็นต่ออยู่ในราคา5-3นะครับคู่นี้กระดูกมวยอยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับแต่ว่าความสดของร่างกายอยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับคู่นี้ทางด้านฝ่ายน้ำเงินน่าจะต้องเปิดเกมเดินเข้าหานะครับใช้อาชีพเข่าของตัวเองนะครับพลังเข่าเดินบทเดินเบียดเดินบี้เพื่อที่จะหวังให้ทางด้านฝ่ายแดงนะครับยอดทองไทยนี่ยุบย่นแกว่งท้ายๆให้ได้นะครับเนื่องจากว่าเรือเวทีไปปีเศษโอกาสที่ยุบย่นไปปลายก็เป็นไปได้สูงนะครับแต่ถ้าเกิดว่ายอดทองไทยนะครับพริ้วไหวแล้วครับแล้วก็ทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรพะงันนี่ ไล่ไม่จนกระดานจับตีไม่ได้นี่ก็จะเข้าทางของทางด้านยอดทองไทยนะครับยอดทองไทยนี่ฝีมือหลักเหลี่ยมชั้นเชิงสูงเลยนะครับถ้าประกบไม่อยู่นี่ โอกาสที่จะทางด้านเพชรพะงันจะชนะยอดทองไทยนี่ก็ต้องทำให้ยอดทองไทยยุบย่นให้ได้นะครับถ้ายอดทองไทยไม่ยุบไม่ย่นนะครับก็น่าจะลำบากนะครับเพชรพะงันนะครับวันนี้เรทเปิด 5-3 นะครับอยู่ที่ฝ่ายแดงยอดทองไทยหลังจากชั่งเสร็จนะครับก็ฝากชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับยอดทองไทยสอสมหมายนะครับดูว่าจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมดีอาวุธเร็วกว่าแน่นอนนะครับจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมชกยากจุกจิกเลยนะครับต้นนี้นำไปก่อนแน่นอนครับแต่ว่าถ้ามีราคาท้ายๆก็แต่งตัวบางทุนกันหน่อยนะครับเพราะว่าเรือเวทีไปปีกว่าๆนะครับโอกาสยุบย่นก็มีเหมือนกันนะครับแต่ก็ลึกๆก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับยอดทองไทยสอสมหมายนะครับดูว่าถ้าคู่นี้ยอดทองไทยชกสม่ำเสมอร่างกายดีนี่โปรโมเตอร์ไม่น่าจะเอามาประกบเจอกันนะครับเพราะว่ายอดทองไทยน่าจะกระดูกชื่อชั้นจังหวะฝีมือดูดีกว่าค่อนข้างเห็นนะครับแต่ว่ามาประกบเจอกันได้เนื่องจากว่ายอดธงไทยเรือเวทีไปนานนะครับ1ปีเศษๆเลยวันนี้ก็น่าจะเป็นการเคาะสนิมไฟแรกนะครับในการกลับมาในรอบ1ปีนะครับแต่ก็ยังเชื่อในจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมอาวุธเร็วของทางด้านยอดธงไทยนะครับต้นๆนำไปก่อนแน่นอนนะครับเรทเปิด 5-3 อยู่ที่ฝ่ายแดงยอดธงไทยนะครับเข้าไปก่อนเลยนะครับแต่ว่าถ้ามีราคาก็แนะนำให้ขยับขยายแต่งตัวบางทุนด้วยนะครับเพราะว่าหยุดไปนานการ เรือเวทีนานๆการยืนระยะน่าจะมีปัญหาไม่มากก็น้อยนะครับท้ายๆมีราคาก็แต่งตัวบางทุนด้วยนะครับแต่ก็เชื่อว่าน่าจะมีราคาให้แต่งตัวบางทุนได้ไม่ยากนะครับเรท 5-3 อยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับยอดทองไทยวันนี้มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับยอดทองไทยส.สมหมายครับ ส่วนคู่ที่4นะครับฝ่ายแดงนี่เพชรนิพนธ์ศักดิ์ชรบนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรตาเสือสอวังเสือนะครับหรือว่าสิทธิ์เบญจมะนะครับพิกัดต่อกัน1ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงเพชรนิพนธ์นี่ต่อย113 ปอนด์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินเพชรตาเสือต่อย114 ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงต่อให้กับทางด้านฝ่ายน้ำเงิน1ปอนด์นะครับ เมื่อช่วงเช้านะครับฝ่ายแดงเพชรนิพนธ์นี่ต่อย113เมื่อช่วงเช้ามัน 113.2 ลด.2 ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรตาเสือต่อย114 ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้าก็มา 114.2 ลดไป.2 ครับลดไปคนละนิดคนละหน่อยด้วยกันทั้งคู่นะครับน้ำหนักมาสวยทั้งคู่เนื้อตัวมาดีนะครับความสูงความยาวนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรนิพนธ์ดูว่าได้ลอยกว่าได้สูงกว่านิดๆนะครับ ทางด้านฝ่ายแดงเพชรนิพนธ์นี่เป็นนักชกจากจังหวัดสงขลานะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่เกียรติกำธรเอนนี่มวยไทยนะครับโดยมีทางด้านสารวัตรแกะพันตำรวจตรีธีรวัตรชูกรนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะร่วมกับเสี่ยปิงเอนนี่มวยไทยนะครับแชมป์112 ปอนด์ประเทศไทยหมาดๆเลยนะครับทางด้านเพชรนิพนธ์ฝ่ายแดงนะครับเป็นมวยเข่าอาชีพเลยนะครับเปิดเกมสาดแข้งต่อยหมัดล็อกรัดมัดตีเหนียวแน่นนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับร่างกายดีฟอร์มสดเลย3ฟอร์มสุดท้ายนี่ชนะรวดทั้ง3ไฟต์เลยนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรตาเสือนี่เป็นนักชกจากจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่สีโอปอนะครับโดยมีหมวดสีโอปอนะครับก้องเกียรติพูนเกิดนะครับเป็นผู้จัดการดูแลเรื่องการฟิตซ้อมเป็นมวยขวานะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับเตะขวาต่อยขวานะครับวงในไล่แขนคล้องรัดมัดตีรุนแรงนะครับบู๊ดุดันเลยนะครับฟอร์มนี่ถือว่าเป็นรองทางด้านฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงนี้ร่างกายดีนะครับช่วงนี้3ฟอร์มสุดท้ายชนะรวดทั้ง3ไฟต์เลยยังไม่แพ้ใครเลยนะครับพลิกสถิตินะครับคู่นี้เคยพบกันมาแล้วด้วย1ครั้งนะครับวันนั้นเป็นการชิงแชมป์ว่างประเทศไทย112 ปอนด์นะครับแล้วก็ไปถึงด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรนิพนธ์ที่เอาชนะเพชรตาเสือมาได้แล้วก็คว้าแชมป์ประเทศไทย112 ปอนด์มาแล้ว1ครั้งด้วยนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นการแก้มือล้างตาของทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรตาเสือนะครับแล้วก็มีการปรับเวทพิกัดต่อกัน1ปอนด์นะครับแต่ว่าต่อน้ำหนัก1ปอนด์แต่ว่ารูปร่างก็ยังดูได้เปรียบอยู่นะครับทางด้านฝ่ายแดงเพชรนิพนธ์นะครับก็ยังดูได้เปรียบเรื่องรูปร่างได้ลอยกว่าได้สูงกว่าอยู่ดีนะครับเรทหลังจากชั่งเสร็จนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงเพชรนิพนธ์ศักดิ์ชรบนะครับเป็นต่ออยู่ในราคา5-2เลยนะครับเนื่องจากว่าไฟล่าสุดไฟที่ผ่านมานี่เอาชนะคะแนนไปได้แบบเอกฉันท์ทั้ง3เสียงนะครับวันนี้ก็ยังดูได้เปรียบดูมีภาษีดีกว่านะครับก็เรทเปิด 5-2 อยู่ที่ฝ่ายแดงเพชรนิพนธ์ศักดิ์ชรบนะครับก็วันนี้ก็ยังชอบแล้วก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรนิพนธ์ศักดิ์ชรบวันนี้น่าจะย้ำแค้นเอาชนะไปอีก1ครั้งนะครับ คอมวยห้ามพลาดนะครับแอดมวยดังมีครบทุกกีฬาเชียร์มันทุกสังเวียนสนใจก็แอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลได้ที่ @muaydung ต้องแอดมาหน้าก่อนนะครับ @muaydung และถ้าบอกว่ามาจากมุมสังเวียนนะครับก็จะได้รับโบนัสสูงสุดนะครับ 100% เลยนะครับอย่าลืมนะครับแอดมวยดัง สำหรับมวยชอบที่ศึกจ้าวมวยไทยในวันนี้1ตัวนะครับมองไปที่คู่ที่4เลยนะครับฝ่ายแดงเพชรนิพนธ์ศักดิ์ชรบนะครับเลทเป็นต่ออยู่ในราคา5-2นะครับมวยชอบที่ศึกจ้าวมวยไทยในวันนี้นะครับมองไปที่คู่ที่4ฝ่ายแดงนะครับเพชรนิพนธ์ศักดิ์ชรบนะครับ สุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยวันนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยเฮงๆรวยๆกันทุกท่านเลยนะครับร่ำรวยเงินทองนะครับวันนี้เข้าตัวไหนจิ้มตัวไหนลงทุนตัวไหนก็ขอให้ถูกและก็เข้ากันทุกตัวเลยนะครับรวยๆเฮงๆกันทุกท่านนะครับก่อนที่ท่านจะนำไปลงทุนนะครับขอให้ท่านนำไปวิเคราะห์ก่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าการลงทุนนะครับตั้งอยู่ความเสี่ยงเพราะฉะนั้นผู้ลงทุนควรลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับถ้าอยู่ตัวดีก็บังกันเอาไว้หน่อยแต่ถ้าอยู่ตัวไม่ดีก็ขยับขยายเอาตัวรอดให้สำเร็จนะครับแล้วท่านจะมีความสุขกับการลงทุนในวันนี้อย่างที่บอกนะครับมวยชอบอาจจะไม่ใช่มวยชนะ 100% เสมอไปอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้นะครับขอย้ำว่ามวยชอบอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้ฉะนั้นท่านเอาไปวิเคราะห์ก่อนการลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะครับสุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปนะครับปลอดภัยจากโควิด -19 ไปได้ด้วยดีนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ครับ